สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ประมวลฉะรัฐบาลใช้วิธีแจกเงินไม่ต้องทำงานให้ประชาชนอยู่แบบยากจนจะได้ปกครองง่ายนายประมวล เอมเปีย หัวหน้าพรรคเพื่อแผ่นดิน กล่าวถึงการระบาดของไวรัสโควิด -19 รอบใหม่ที่แพร่ติดคนในประเทศไทยว่าการแพร่ระบาดรอบใหม่อาจจะรวมไปถึงไวรัสกลายพันธุ์พันธุ์ใหม่ เหตุเกิดจากการเห็นแก่ตัวของเจ้าหน้าที่บ้านเมืองบางคน รวมถึงหลายๆฝ่ายที่เห็นแก่เงินให้แรงงานเพื่อนบ้าน ซึ่งประเทศเขาก็ติดเชื้อไวรัสโควิดเพิ่มขึ้นอย่างจำนวนมาก ให้ข้ามชายแดนเข้าไทยมา โดยมีนายหน้าค้ามนุษย์ร่วมมือกันหากินเป็นขบวนการที่เอาเชื้อเข้ามาระบาดในประเทศไทย ประกอบกับการเปิดบ่อนการพนันผิดกฎหมาย และเปิดสนามมวย สนามไก่ชน เป็นแหล่งกระจายเชื้ออย่างดีของนักเล่นพนัน ล้วนสร้างภาระให้กับรัฐบาล และกระทบต่องบประมาณที่ต้องใช้จำนวนมาก เพราะคนเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้บางกลุ่ม ขณะที่รัฐบาลก็ทำงานลูบหน้าปะจมูก บอกว่าจะจัดการกับพวกผิดกฎหมายและคอร์รัปชัน แต่ก็ไม่เห็นจะจัดการอะไร พูดแล้วไม่ทำ จะพูดทำไม ลูกน้องหากินแล้วก็ส่งให้เจ้านายบางคนตามลำดับขั้น การกระทำที่ผิดกฎหมาย และข้าราชการบางคนร่ำรวยกันเป็นร้อยๆล้าน คนหาเช้ากินค่ำก็จนลงจนลง หรือเป็นกลยุทธ์ของรัฐบาลที่ให้ประชาชนอยู่แบบยากจน จะได้ปกครองง่าย และใช้วิธีแจกเงินทำให้ประชาชนโง่อยู่แบบนี้ และก็ชมว่ารัฐบาลดีมาคอยช่วยเหลือเวลาทุกข์ยาก ไม่ต้องทำงาน นั่งคอยรัฐบาลว่าเมื่อไหร่จะเอาเงินมาแจก ให้แรงงานเพื่อนบ้านเข้ามาหากิน เก็บเงินส่งกลับบ้าน เงินไหลออกนอกประเทศปีละมากมาย ฝากถึงท่านพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ที่ท่านด่านักการเมืองเลว ชั่ว แต่ท่านยังใช้นักการเมืองเหล่านั้นมาอยู่ข้างกาย ทำความเสื่อมเสีย ทำลายระบบการเมืองทั้งหมด จนประชาชนเขาเกลียดนักการเมืองกันหมดแล้ว แล้วท่านคิดว่าท่านเป็นฮีโร่หรือ ซึ่งก็ไม่ เพราะชาวบ้านเขาคิดว่าท่านเป็นนักการเมืองประเภทเดียวกันแล้ว ถ้าจะให้ดีเอาคนพวกนั้นออกไป แล้วหาคนดีๆมาทำงาน สร้างความนิยมที่ดีๆ ยังมีเวลาอีกเกือบ2 ปี ถ้าไม่ทำอะไรก็เกิดขึ้นได้ การเมืองไม่มีอะไรแน่นอน แต่ที่แน่ๆ ประชาชนอดอยากกันทั่วหน้า ปัญหาใหญ่ก็จะตามมา นายประมวลกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสยามรัฐ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ